ส่วนอีกหนึ่งคนเดี๋ยววันนี้มาจริง
เจ้า
จะมาให้เราจับ
ตายแล้ว
<laughs> ทำไมต้องตายแล้ว
ไม่สิ
ฮะ
ไม่จับอย่างเดียวได้ไหมพอชื่อเขาน่าทานมาก
จะ กั้งจะกินเลยเหรอ
อะไรนะ
จะกินเลยเหรอ
กั้งชุบแป้งอะไร
โอ้ย
กั้งเดอะสตาร์ 10วันนี้จะมา show เพลงจับ
จับเบอร์
จะจับอะไรต้องติดตามกันนะจ๊ะ
ตายแล้วโดนจับทั้งเนื้อทั้งตัวแน่ๆวันนี้กั้งเอ้ย พี่อ๋องเนี่ยดูมือซิ
อะไรนะครับ
พี่ดูมือซิมือใหญ่มาก
พูดเลยนะจ๊ะ จับทีเดียวอยู่จ้า
อยู่
เอาละครับกลับมาอยู่กันต่อกับสถานีแสนแสบนะฮะและตอนนี้เนี่ยไม่ต้องรออะไรอีกแล้วเราจะมาจับศิลปินคนนี้กันนะครับต้อนรับด้วยกับน้องกั้ง วรกรสวัสดีครั
สวัสดีครับโอ้ย
บ
ครับ
เนี่ยจับเลยนะ
เอาจับเลยโดนจับแล้ว
โดนจับเลยมาถึงจับเลยแต่ถามว่าอยากจับตรงไหนของกั้ง
ครับ ครับ
ตรงไหนก็ได้
ตอนนี้ใช่ไหมถ้าถามไปอยากจับเข็มขัดกั้ง
ใช่ ฉันพูดเลยนะจ๊ะ
ทำไม
มาทีหลังแต่แรงกว่าตลอด
ไม่ใช่ไม่ก็คุณดูดิมันดูโดดเด่นมากอะไรเนี่ยเข็มขัดคุณเนี่ยคืออะไร
เด่นโดดเด่นโดดเด่น นี่อ๋อก็ชอบเฉยๆครับเห็นแล้วน่ารักดีก็เอามา
เหมือนแบบแพ็กแมนไงยูพี่เป้
ใช่ครับตัวแบ็คแมน
เกมรุ่นพี่เป้เลยนะ
แหมทำไมต้องดูเข็มขัดน้องบ่อยขนาดนั้น
อะไรนะ
ทำไมดูเข็มขัดน้องบ่อยขนาดนั้น
อ่องไม่ได้เป็นคนเริ่ม
<laughs> ก็ ไม่เท่าไหร่เลยนะ
ครับ
คุยกับกั้งก่อนกั้งวรกรวรกรแปลว่าอะไร
จ้า
แปลว่าอะไรครับก็แปลว่าผู้ที่ทำทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยมือตัวเองครับผม
นี
เนี่ย
่ สมกับที่เป็นเดอะสตาร์ด้วยนะ
ก็กรแปลว่ามือ โอ้ยขอบคุณครับ
และสมกับชื่อเพลงมาก
ใช่ครับ
จับ
จับ
จับครับ
ทำทุกอย่างสำเร็จด้วยมือตัวเองดีๆอ่ะ
ฮะนั่นไง
กั้งอยากจับอะไรด้วยมือของตัวเองในร่างกายของตัวเองอยากจับอะไรมากที่สุด
ในร่างกายอะครับ
ใช่ครับ
ครับ
ในร่างกายอะครับ
อยากจับอะไร
อืม
เฮ้ยของจริง
ยัง
ยัง
อ๋อเห็นคิดนานเลยกู dead air
<laughs> จับจมูกตัวเอง
จมูกโด่งมาก
ทำไมล่ะ
ไม่ติดครับตอนเด็กๆครับตั้งแต่เด็กคือคุณแม่จะ
จริงป่ะ
ชอบบีบเงี้ยเหรอ
คอยจับยกขึ้นยกขึ้นเราก็เลยเหมือนแบบติดแล้วเราชอบ
ยกจมูก
ถ้าแฟนคลับจะเห็นบ่อยครับจะทักบ่อยว่าเอ้ยทำไมกั้งชอบแบบขยี้บ้างจับยกขึ้นบ้างอะไรอย่างงี้ใช่
อ๋อนึกว่าเขิน
ใช่ไหม
คนชอบเขินชอบจับจมูก
จริงครับอ๋อ
เอาล่ะมาพูดถึงเพลงนี้บ้างดีกว่าจับครับทำไมต้องมาเป็นจับ
ใช่ จริง
ทำไมต้องมาเป็นจับทำไมต้องเป็นจับคือคำว่าจับเนี่ยตอนแรกคือมันพัฒนามาจากบุคลิกของกั้ง
ครับ
คือกั้งมีหลายบุคลิกในทางที่ว่า
ชอบไปจับใครเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ให้ฟังก่อน
พัฒนาจากบุคลิกคุณเนี่ยคุณ
ฉันต้องไปดูรีรันแล้วว่าตอนอยู่ในบ้านเธอจับอะไรใครบ้าง
ฮะ คุณชอบไปจับอะไรเหรอฮะ
ไม่ใช่ครับคือเรามีแบบสามบุคลิกที่เขาบอกคือแบบว่าเท่ๆบ้าง
ครับ
เท่ๆเท่ๆเซ็กซี่นิดๆแล้วก็
เซ็กซี่นิดๆ
ขี้เล่นครับผมแล้วเขาก็เลยหาคำอะไรที่มันแบบว่าฟังดูได้หลายความหมายอย่างจับอย่างเงี้ยคืออาจจะโดนจับโดนจับโดนตำรวจจับหรือว่าไปจับหัวใจคนนั้นเอ้ยหรือว่าจับตรงไหนที่แบบว่าดูเซ็กซี่หรือเปล่า
อืม อ๋อมันก็ได้หมดนะ
มันก็เลยเป็นกิมมิครวมกันใช่ครับ
ทั้งหมดจับเท้าขี้เล่น
bad boy bad boy ก็ได
bad boy ได้
้หรือจะเป็นจับแบบเซ็กซี่ก็ได้หรือจะจับแบบขี้เล่นก็ได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
อยากเห็นในโหมดเซ็กซี่
โอ้เซ็กซี่
ไหนลองจับพี่เป้แบบเซ็กซี่สิ
เซ็กซี่ไม่ต้อง
หนึ่งสองสาม
โอ้ยทำไม่ถูกเลย
ยังครับ
เออ
ครับ
ดีจังเลยอ่ะแค่เสียงอ้าน้องก็ดีแล้วอ่ะพี่
ยัง เอ้ย
แล้วนะ
เฮ้ย
อ่ะพูดถึงเนื้อเพลงบ้างเนื้อเพลงนี้พูดถึงอะไรจ๊ะ
ครับ ครับ ก็พูดถึงอันนี้ก็มาการเล่นคำของคำว่าจับเหมือนกันครับก็คือเล่นคำว่า
ครับ
ตอนแรกเราทำเป็นแบบว่าเราเป็นตำรวจ
อืม
จะมาจับคุมเธอคุณทำมีข้อหานู่นข้อหานี่แต่จริงๆแล้วก็หมายถึงว่าจะไปจับหัวใจเขาเนี่ยมาอยู่กับเราครับผม
แนวดนตรีล่ะแนวดนตรี
ประมาณนี้
แนวดนตรีคือเราผสมผสาน
เข้าทางไหมเพลงนี้
เข้าทางครับผสมผสานคือจะออกดูแบบบาง beat อาจจะดูแบบว่าอินเตอร์นิดๆแบบตืดตืดตืด
เอาไม่ได้เป็นเพลงซึ้งเหรอ
จับฉันคงต้องจับอย่างเงี้ยไม่ใช่
พี่เป๊ค่ะ ถ้าเกิดเพลงช้าแล้วเพลงซึ้งชื่อจับ
จะเต้นยังไง
ฉันไม่โอเคตั้งแต่ชื่อเพลงแล้วมา
ก็ยังไม่จับหัวใจเธออย่างเงี้ยด้วยว่าเพลงซึ้ง
จั บจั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 
จับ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 
บ จับฉันรับอย่างนี้เหรอ
ว่าน้องก็สายเต้นก็ต้องมาเพลงแดนหน่อย
เนื้อออกมา
ใช่ครับไม่ก็ที่จับก็มันเป็นคำเล่นเล่นคำเฉยๆครับ
ครับ
ครับ
เพลงนี้แล้วก็แนวเพลงอย่างที่บอกคือจะมีแบบว่าแนวขี้เล่นเพราะฉะนั้นก็จะมี beat แบบว่าตึ๊ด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 
โอ้ show ดีกว่า
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแบบโจๆนิดนึง
มันตึ๊ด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  show ดีกว่า show ดีกว่า
ถ้ามันจะมาตืดตืดอีกก็ต้อง
ได้
ไม่เอาไม่เห็นภาพไม่
show ละ
อันนี้เดี๋ยวการเต้นฮุกให้ดูฮุกหนึ่ง
เห็นภาพ
ได้
เดี๋ยวขอดู
เอาเหยียบเก้าอี้สิเหยียบเก้าอี้
ขยับขยับขยับ
ตึ๊ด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 ได้ครับได้พื้นที่ได้
ขอสักท่อนหนึ่งนะ
ครับผม ให้ฮุกหนึ่งได้เลย ดนตรีครับ
มาดนตรี
หากเธอขัดขืนจับฉันคงต้องจับ
โอ้ย
จับ ท่าทางจะปล่อยเอาไว้ลำบากนะจับยกมือขึ้นมาให้จับด้วยดีซะจับหัวใจเธอจับมามัดให้อยู่ซะจับ
ครับผม ขอบคุณครับ
เฮ้ย
พี่เป้
มีทั้งจับ อย่างนี้เลยนะถ้าเขาเขียนมาเห็นไหมนะ
จับอย่างนี้ยังไม่ได้จับอะไรเลย
แล้วก็มีจับอย่างนี้เลยโอ้ย
พี่เป้
เอาทั้งตัวเลยดิ
ไม่ก็บอกแล้วว่าเป็นขี้เล่นไงครับก็แบบว่าหน้าแบบว่าต้องนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
ช่วงกั้งเต้นเพลงจับท่าเนี้ยแฟนคลับอยากจะวิ่งเข้ามาจ๊ะ
แล้วเข้าถึงกินเลยจ้า
จ๊ะ
นี่ดีเนาะอาเชิญนาง
นี่ดีครับครับ
เรามานั่งกัน
ครับ
โอ้ยนะฮะกั้งเดอะสตาร์ 10เป็นไงชีวิตเปลี่ยนไหม
จริง
เปลี่ยนไหมอะครับหลังจากจบรายการใช่ไหมครับก็เปลี่ยนนะครับก็เรารู้สึกมีความสุขมากขึ้นในการทำงานแล้วก็เหมือนเราได้ลุยงานเต็มที่แล้วตอนที่อยู่ในบ้านก็คือการซ้อม
อืม อืม ครับ
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือ นับหนึ่งในฐานะของศิลปินนั่นเองและตอนนี้ก็มีซิงเกิลออกมาแล้วนะ
ครับผม ครับ
ครับ
ครับชื่อเพลงจับนั่นเองไงก็ฝากน้องชายคนนี้ด้วยนะครับก่อนจาก
อยู่ในอัลบั้มไหนอยู่ใน
ครับ
กัน
อัลบั้มไหน
อยู่ในอัลบั้ม 10 Years of Love ด้วยครับเป็นเกียรติมากครับเพราะว่า
โอเค
วางเมื่อไหร่วางเมื่อไหร่
วันที่ 6 มิถุนายนนี้ครับผมแล้ว
อ๋ออยู่ที่ track ไหนอยู่ track ไหน
ครับใจเย็นครับครับก็เดี๋ยวออกครับเดี๋ยวออกมาแล้วทุกคนก็เห็นเองว่าอยู่ทางไหนแต่ว่าเรามี
ครับ
MV ครับอันนี้อยากให้ติดตามมากเพราะว่า
ครับ
MV เราเพิ่งถ่ายไปได้ไม่นานฮะแล้วก็วันที่
จ้า
12 มิถุนายนครับเราจะปล่อยออกมาแล้ววันนี้ฮะจะมี teaser MV ออกมาแล้วครับ
ใช่แล้วก็ต้องติดตามกันคอนเสิร์ตเตรียมตัวถึงไหนแล้ว
ครับผม ได้ครับ คอนเสิร์ตก็
ขึ้นกับเขาปะเนี่ย
อะไรนะครับขึ้น
คืนสิ
ขึ้นป่ะขึ้นต้องขึ้น
ซี่ครับขึ้นครับ ขึ้นหมดเลย50 คนครับครับผมแล้วก็มีการซ้อมก็มีการพูดคุยแหละฮะแล้วก็เดือนนี้ครับจะซ้อมแบบเต็มที่จริงจังเลย
ครับผม จ้า
ของคุณต้องสายแดนซ์เนี่ยสายเต้น
ก็ต้องรอดูครับก็อาจจะเป็นสายร้องก็ได้
หรือ
คนเราต้องพัฒนา
อาจจะมีการมา battle กันกับแบบสายแดนรุ่นอื่น
ใช่ อาจจะเต้นคู่กันอาจจะเป็น อะไรยังไงก็ต้องติดตามใช่ครับ
ต้องติดตามนะครับอ่ะฝากเพลงนี้หน่อยหนึ่งจ้ะ
ครับผมเพลงจับนะครับก็เป็นซิงเกิลที่กั้งทำเต็มที่มากครับก็อย่างท่าเต้นก็เป็นท่าเต้นง่ายๆเนี่ยพี่ๆเต้นได้หมดแล้วอาจับฉันคงอ่ะ
แม่เดี๋ยวเอาถ้าจับก้นเมื่อกี้มันดูลีลาแม่
มาดูเลยล่ะ
ทำไมอ่ะ
ลีลาเธอได้มาก
ครับผมก็เป็นเพลงที่ทำเต็มที่มากอยากให้ทุกคนได้ฟังเพลงนี้แล้วก็สนุกตามนะครับดาวน์โหลดนะครับดาวน์โหลดได้ที่ดอกจัน123
ครับ
5009ครับแล้วก็ iTunes ครับผม
ใช่แล้ว
อ่ะก่อนจากกัน
ครับ
จับกันเถอะ
จับอะไร
จับกันเถอะ
จับก็มาให้จับไงเขาจับตอนตั้ง
1 2 3จับ
จับ
กลัวเสียวกลัวเสียวอ่ะ
กลัว พี่อ๋องบอกแล้วกั้งสดไม่กินกินกั้งชุบแป้ง
ช่องทางการรับชมของช่องมันมีอะไรบ้างขึ้นให้ดูหน่อย
ครับ นะ
นะฮะขอบคุณสำหรับ GMZ ด้วยนะฮะกล่องแห่งความสุขครบเครื่องเรื่องบันเทิงนั่นเองวันนี้ขอบคุณกั้งด้วยคร
ครับผมยินดี
ขอบคุณครับพี่
ับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณคร
กั้งครับขอบคุณคร
เจอั
ับ
บ
กั้งที่ไหนอย่าลืมจับกั้งได้เลยนะฮะ
จับให้ได้ล่ะ
ใช่แล้วนะฮะเอาล่ะ วันนี้เวลาหมดแล้วครบถ้วนทุกกระบวนนะจ๊ะติดตามได้ใหม่นะครับสถานีแสนแสบเที่ยงตรงมาเจอกันเนาะนะ
ครับ
ครับ
ครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีคัรับ
บ
มามัดให้อยู่ซะขังเธอเอาไว้อะขังเธอไว้ในหัวใจมัดใจเธอไว้ห้ามไม่ให้เธอหนีไปเธอห้ามประกันคนเขาหากันวุ่นวายคืน